เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันในแนวแบบว่าตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรก็ว่าไป เพราะว่าวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันที่แม็กที่ร้าน Eve and Boy นะคะ พอดีว่ามันมีคอลเลกชันพิเศษ ซึ่งเป็นลิปสติกสีชมพู สีชมพูประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะแม็กจับมือกับบาร์บี้ค่ะ แล้วลากกันไปตบกลางสี่แยก <laughs> เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวแต่ที่รู้ๆเราจะมาแต่งกันสไตล์บาร์บี้น่ารักน่ารักเป็นตุ๊กตากันนิดนึง แต่ว่าไม่น่ารักมากจนเกินงามนะคะ ขอเป็นสายฝอแบบฉ่ำๆแล้วกันใครน่ารักน่ารักไป แต่ว่าเราชอบแรงๆแรดแรดแซบๆจัดไปเลยค่ะวันนี้ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าอยากสวยโดยง่ายๆ ใส่เลยค่ะ แว่นตาสีชมพูบาร์บี้ <laughs> แบลปะล่ะ อ่ะ วันนี้เนี่ย พอดีว่าน้องที่เคาน์เตอร์แม็กเขาให้มา เฮ้ย prop เก๋ แว่นเก๋ค่ะ แม่นางแว่นแก้วอะไรประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นเนี่ย บาร์บี้เขาตาสองชั้นปะวะ กูก็อยากตาสองชั้น แต่พอดีแม่ให้มาแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ เราติดสติกเกอร์ตาสองชั้น โดยไม่พึ่งกรรมพันธุ์ไปก่อนค่ะ แต่ถามว่าพึ่งหมอน่าจะโอเคกว่านี้ไหมคะ ก็ดีค่ะ แต่ใช้เวลารักษาตัวนานไปหน่อยอาจจะหายไปจากหน้าจอไปหลายวันก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่าใช้สกอตเทปเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงจะหน้าเหมือน MadamPam นะคะ เอ๊ะ คนดูจะด่ากูไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ติดสติกเกอร์ไปก่อนค่ะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะ ขายของวนไปค่ะ <laughs> เพราะอะไรจ่ายภาษีหนัก เอาล่ะ และที่เรากล่าวถึงก็คือลิปสติกรุ่นนี้นะคะ แม็ก Barbie ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาใช้ตัวนี้กัน ซึ่งเป็นสีแบบว่าลูกคุณหนู ดูดี ดูสวย ดูแพง แต่ทาได้ไหม ได้ค่ะชะนีทาได้ไหม ทาได้ กระเทยทาได้ไหม ทาได้ แล้วแม่บ้านอย่างคุณล่ะคะจะทาได้ไหม ได้ค่ะ เพราะสีแบบว่า เฮ้ย ธรรมดา soft ๆมากเลย เป็นสีชมพูนุดๆอ่ะ ลองกัน นี่ และที่ชอบก็คืออะไรคะ เนื้อ matte ค่ะ ไม่เงามาก เลิศ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เรามาใช้ Skin Citra skincare ตัวนี้นะคะบำรุงผิวกันไปนิดนึงตอนนี้ข้างบ้านก็มาขายนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงน้ำดอกไม้ หวานมันกรอบอ่ะเอาไปเราจะมารีวิวไปพร้อมกับ Skin Citra ตัวนี้นะคะเป็นซีรั่มบำรุงผิวคือลดมากทาแล้วหน้าเด็ก <laughs> นะคะทาไปเลยค่ะบำรุงไปนะคะก่อนที่จะเราจะทานู่นทานี่ต่อไปนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปสอนแต่งหน้าต่อนะคะก็ เออมันขยันมาจริงๆนะมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะลูบๆไปอย่างนี้นะคะลูบออกไปอย่างนี้ค่ะเราห้ามรุนไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวน่าจะเหี่ยวตามมือนะคะอ่ะทาไปค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ก็ยังขายต่อไปนะคะ อ่ะทาไปค่ะ กิโลละห้าสิบบาท <laughs> มะม่วงน้ำดอกไม้ส้มเขียวหวานขายกันต่อไปนะคะเรามาใช้เนียนลิควิดของดีเซกันนะคะวันนี้วันนี้เราอยากจะหน้าใสกริบกิ๊กกิ๊กเป็นตุ๊กตาเราก็จะมาใช้รองพื้นตัวนี้กันเพราะว่าเราบอกได้เลยประสิทธิภาพความเนียนเนียนจริงๆค่ะถั่วแดงขายอย่าเพิ่งรับเล็บค่ะลูกถั่วแดง อ่ะแล้วก็กดกดกดไปนะคะกับพับของอาจารย์ฟู่ค่ะล่าสุดนะคะพับเนี่ยเจอของปลอมแล้วนะคะถ้าซื้อของจริงก็ต้องซื้อกับมาดามแพมแล้วก็อาจารย์ฟู่ปลอดภัยที่สุดค่ะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายมีแค่ไม่กี่ท่านนะคะเพราะอะไรคะขายไม่ได้ <laughs> ทาไปค่ะทาให้ทั่วใบหน้าค่ะกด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 ไปนะคะเพราะว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยทำให้หน้าเราเนียนจริงๆค่ะอ่ะกดกดกดไปค่ะถามว่าทำไมต้องใช้พับตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะบอกไว้ตลอดว่าพับเนี่ยมันมีอนูที่ละเอียดเกินไปมันก็ไม่ดีแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ละเอียดจนเกินงามนะคะละเอียดกำลังดีกดกดไปค่ะอ่าแล้วรองพื้นมันก็จะไม่ถมอยู่ข้างในพับนะคะมันจะเกาะอยู่ที่หน้าเราเอากดไปค่ะกดกดไปก่อนค่ะเพราะอะไรคะเดี๋ยวแดดเลียแล้วอ่อนเองค่ะบางทีไปยืนดัดจริตอยู่หน้าป้ายรถเมล์ถามว่าไปรอผู้ชายได้ไหมอืมไม่ได้แดดเลียกลับมาเปื่อยกว่าเดิมอีกนะคะดังนั้นก็ทาบำรุงไปแล้วก็ทารองพื้นปกป้องผิวไปนะคะแล้วก็พยายามอยู่ในที่ร่มอย่าไปตากแดดกันมากนักถ้าเราไม่ได้ทำงานกลางแดดนะคะแต่ถ้าทำงานกลางแดดเนี่ยเราก็สวยออร่ากลางแดดค่ะ อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้คอนซีลเลอร์นะคะซึ่งเป็นแบบน้ำทาไปใต้ตาฉ่ำๆไปเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะตาเราเนี่ยหมองคล้ำมากเมื่อคืนนอนตบยุงทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนตาหมองดังนั้นเราก็มาใช้อะไรที่แบบว่าช่วยกันนิดนึงนะคะแล้วก็แม่บาร์บี้นี่หน้าพุ่งเหลือเกินนี่บาร์บี้รุ่นเก่ากับบาร์บี้รุ่นใหม่เนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะบาร์บี้รุ่นใหม่หน้า แป้นใช่แต่ตอนสมัยก่อนนะอุ้ยบาร์บี้คือสวยเราแบบว่าขอเป็นมาตรฐานความสวยของผู้หญิงเลยนะแต่ตอนนี้แบบว่ารู้สึกว่าแมทเทลเขาบริษัทอะเขาจะแบบว่าทำแบบว่าหน้าแป้นๆมีอวบบ้างมีนู่นมีนี่บ้างเพราะเขากลัวว่าเด็กจะคิดว่าเฮ้ยผอมคือสวยอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เข้าใจนิดหนึ่งนะคะแต่เราก็จะบอกว่าบาร์บี้มันคือตุ๊กตาเพราะว่าให้มัน perfect ไปเถอะช่างหัวแม่งมันเถอะอ่ะแต่เพราะว่าอะไรเรามีแรงกระตุ้นความสวยเพราะเราก็อยากสวยแบบบาร์บี้บาร์บี้สวยมาดามแพมก็ต้องสวยเหมือนบาร์บี้อะไรอย่างนี้ไงเรามีมาตรฐานคิดด้วยอย่างนั้นไงเราเลยมีแรงบันดาลใจที่จะสวยเพราะหลายคนก็บอกว่าที่ดูมาดามแพมเนี่ยเพราะมาดามแพมมาหน้าแต่แต่งหน้าแล้วสวยอันนี้ชมใช่ไหมคะชมใช่ไหมคะ <laughs> นะคะเราจะบอกว่าเราเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ว่าว่าสวยขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจบางทีเนี่ยอยู่บ้านเฝ้าลูกเฝ้าผัวเนี่ยถามว่าสวยไหมก็ไม่มีปัญญาจะสวยเพราะอะไรไม่รู้จะแต่งไปให้ใครดูแต่ที่รู้ๆถ้าออกไปไหนกูต้องปัง confirm อ่ะและต่อจากนั้นเรามาใช้แป้งลินนะคะซึ่งเราชอบมากเบอร์สองนะคะกดๆไปให้ทั่วใบหน้าค่ะเราบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราทารองพื้นหนาเราไม่จำเป็นจะต้องใช้กับแป้งแข็งถูกไหมแต่วันนี้เราใช้กับแป้งแข็งเพราะอะไรเราต้องการความทนอ่ะเรากดกดกดไปอย่างนี้เลยค่ะกดไปเลยค่ะอ่าเพราะอะไรมาดามแพมเป็นคนที่ชอบทนแต่ว่าเนื้อตัวนี้เนี่ยมันไม่หนาจนเกินงามนะคะแป้งลินแต่ว่าไปหาซื้อกันได้นะคะที่ไหนคะอ๋อขายออนไลน์เท่านั้นค่ะอ่ะกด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 ไปค่ะอ่ะกดกดกดไปค่ะหน้าเราก็จะเนียนกริบเห็นปะนี่สีก็จะเป็นสีเลือดมากขึ้นนะคะสีเลือดหมายถึงว่าสีเหลืองๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะกดกดกดไปค่ะเป็นคนที่ชอบแบบว่าแต่งหน้าแล้วแบบอยู่ทั้งวันน่ะไม่ชอบแบบว่ามานั่งตรงนั่งเติมแบบว่ากูไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะแบบบางๆใสๆเหรอคะมาดามแพมทำไมไม่แต่งบ้างคะแต่งได้ค่ะแต่กูไม่แต่งมีปัญหาไหมอะไรอย่างนี้ไงพอทำคลิปแต่งหน้าอ่อนๆไปโอ้ยเดี๋ยวก็เติมเดี๋ยวก็เติมเดี๋ยวก็เติมผู้ชายชอบเหรอแต่กูไม่ชอบมีปัญหาไหม <laughs> นะคะกดให้แน่นไปเลยค่ะคุณขาปาดไปเบาๆแล้วก็กดกดกดไปให้หน้าหายเหนียวแค่นั้นพอนะคะไม่ต้องโบกไปเยอะอืมเปลือง อ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาใช้ไฮไลท์แต่ไฮไลท์ที่เราจะใช้วันนี้นี่เลยค่ะ แป้งอะไรคะแป้งชี่ชี่ของนิสามณีของน้องมิกของน้องโตนและของ อี เอ Care <laughs> นะคะเรามาใช้ตัวนี้กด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 ไปนะคะเป็นไฮไลท์เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะเพราะอะไรคะหน้าแม่บาร์บี้นี่พุ่งเหลือเกินเราก็ต้องพุ่งตามแม่บาร์บี้นะคะเราจะไม่ยอมหยุดเด็ดขาดอ่ะแต่งไปก่อนค่ะเพราะอะไรคะเดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> นะคะเพราะเมืองไทยมันร้อนไงเรื่องของเรื่องเนี่ยแต่ว่าการที่แต่งไปก่อนเนี่ยแล้วอ่อนเองเนี่ยต้องดูด้วยนะคะว่ามาตรฐานความอ่อนเนี่ยอยู่ประดับไหนบางทีเนี่ยฟาดไปแรงเกินบางทีอ่อนไม่ทันหมดวันแล้วก็พักก่อนนะคะ และต่อจากนั้นเรามาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทเป็นขนขโมยช้างแมมมอสที่บอกไว้เลยว่าดีจริงเพราะดีจริงเนี่ยเราจะไม่เอามาโฆษณาหรอกค่ะเพราะอะไรคะขายไม่ออก <laughs> ดังนั้นเราก็จะโฆษณาต่อไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะของมันดีจริงแต่ไม่มีใครรู้ที่รู้ๆคือคนที่ใช้แล้วว่ามันดีจริงหรือเปล่าจงรักกูจงหลงกูจงรักกูจงหลงกูเพียงรักปะล่ะคุณวิทย์รักไหมล่ะอ่ะเรามาใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทกันในวันนี้ค่ะเราเริ่มจากการใช้ shading วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Guerlain Paris นะคะเทอราคอสตาอ่าตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์ Guerlain นะคะแบรนด์ Guerlain เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นรูปรวงผึ้งอะไรอย่างนี้แต่เราก็จะบอกไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเนื้อเนียนเนื้อดีจริงๆราคา สองพัน กว่าบาทมันจะขายคู่กับมัสคาร่าตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้อ่าขายคู่กันเราก็ซื้อมาในวันนั้นนะคะพอดีว่าไปเดินเล่นที่เซ็นทรัล เซ็นทรัลอีทวิวเออ <laughs> นะคะอ่ะใครที่มีปัญหาว่าแก้มใหญ่ใช่ไหมคะซ้อมดูดปากค่ะพร้อมกับพู่กันฮามอยช้างแมมมอสค่ะดูดปากค่ะอืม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 ปัดไปอย่างนี้ค่ะปัดไปปัดไปปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอืมหอมจังเลยอ่ะอ่าแล้วเนื้อเนี่ยเขาจะเนียนมากนะเนียนกว่าของนาอีกนะเรารู้สึกอะ จริงๆแล้วบริษัทเดียวกันปะวะ <laughs> อ่ะแต่สีสวยมันไม่ดำจนเกินงามนะคะอ่ะเราจะบอกไว้ก่อนว่าเครื่องสำอางแพงเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทาแล้วมันติดมันทนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องสำอางที่เป็นราคาเบาๆหน่อยเนี่ยอ่ะปัดไปใต้คางด้วยถ้าเรามีเหนียงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องสำอางในราคาเบาๆเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีฝุ่นเยอะเพราะอะไรถ้าเป็นเครื่องสำอางแพงมันจะมีเม็ดสีค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรคะเพราะมันแพงแต่ถ้าเกิดว่าเขาประหยัดต้นทุนเขาก็ใส่แป้งผสมไปเยอะๆพอแป้งผสมเยอะๆเนี่ยสีเกาะที่หน้าแล้วเป็นแป้งก็จะหมดเร็วๆซึ่งหมายความว่าอะไรคะนั่นแหละค่ะมันเลยถูกนะคะทำใจนิดหนึ่งนะคะอ่ะหลายคนก็จะบอกว่ามาดามแพมคะดั้งทำยังไงนี่พู่กันทาดั้งค่ะเราใช้พู่กันทาดั้งแตะไปแล้วใช้นิ้ววางถ้าใครกะไม่ถูกนะคะอ่ะปาดซ้ายปาดขวาอ่าใช้นิ้วชี้นะคะไม่เอานิ้วกลางอย่างนี้ค่ะ <laughs> หรือใครถนัดนิ้วกลางก็ได้นะคะอ่าปาดไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมค่ะนี่ก็เบรนเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงโอ๊ยตายแล้วของโกแรงนี่มันหอมจังเลยผสมน้ำหอมเหรอหอมชื่นใจกลิ่นมาดามอ่ะปัดไปอย่างนี้ค่ะอ่ะปัดไปเลยค่ะนี่แล้วก็เกลี่ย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 นี่เห็นปะนี่โด่งแล้วจ้า หายใจคล่องขึ้นเยอะเลย <laughs> ถ้าทาไปแล้วได้กลิ่นน้ำหอมได้กลิ่นเครื่องสำอางเพราะอะไรคะเกลือแรงหอมค่ะเลิศดีหมายความว่าอะไรคะมีดั้งแล้วหายใจคล่องขึ้นได้กลิ่นเยอะขึ้นแต่ถ้าทาแล้วไม่ได้กลิ่นอะไรเลยแสดงว่าทายังไม่ชัดค่ะดั้งยังไม่ขึ้นระบบทำงานยังไม่ทำการหายใจอ่าอ่ะเราขอไฮไลท์ดุ้งๆฟาดๆอีกทีหนึ่งเรากลับมาที่ตัวนี้ค่ะและหลายคนบอกว่าทาตาแล้วไม่เป๊ะชอบเป็น panda eye ใต้ตาเอาพู่กันค่ะแตะแป้งค่ะแป้งที่เบอร์ขาวนิดนึงค่ะอ่ะทาไปค่ะมาดามแพมคะนิดนึงเหรอคะอ๋อขาวกว่าหน้าไปประมาณ สองสาม เบอร์เลยก็ได้ค่ะอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคะสวยเกินเบอร์ค่ะทาไปก่อนค่ะอ่ะปัดไปเลยค่ะแต้มไปเพราะว่าอะไรคะเราจะบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราเอาความมันใต้ตาออกไปตาเราไม่เป็นหมีแพนด้าแน่นอนค่ะอืมอ่ะปัดไฮไลท์ใต้คางได้อ่ะให้มันสว่างสว่างน่าจะได้ดุงดุง มอไซค์นี่ขยันมาตอนกูอัดเหลือเกินอ่ะดุงปะดุงดุงพออะไรขาวชิบหาย <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นนะคะวันนี้เราจะมาปัดแก้มกันด้วยสีชมพูไฟไหม้ค่ะนี่ของอะไรคะว้ายว้ายล่วง อีกอย่างหนึ่งข้อดีของเครื่องสำอางแพงคือหล่นแล้วไม่แตกค่ะนี่แถวบ้านแพมเขาเรียกว่าขี้ดังดากนะคะขี้ดังดากคือสกปรกนะคะฝุ่นมันเกาะอ่ะแล้วก็นารุ่นนี้ออกมาเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะแต่มันก็ยังใช้ได้นะก็พอดีว่าเพิ่งเจอใช้ยังไม่ทันหมดเลยใช้ยันลูกบวชก็ไม่หมดอ่ะเราใช้สีชมพูไฟไหม้ตัวนี้นะคะคือทาแล้วหน้าใสหน้าเลิศจริงๆอ่ะยิ้มค่ะแล้วปัดไปที่พวงแก้มค่ะอ่าหน้าเราจะได้แบบว่าเป็นชมพูบาร์บี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ปัด shading แล้วปัดสีนี้เนี่ยไม่รอดนะคะเราจะบอกไว้เลยต้องมีสีน้ำตาลผสมมันนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าทาไปเนี่ยหน้ามันใสก็จริงแต่ว่ามันจะโดดค่อนข้างโดดไปนะคะอ่านี่เห็นไหมโอ้ฉ่ำเวอร์อ่าปัดมาที่หน้าแก้มนิดนึงแล้วก็ปัดไปเบาๆเกลี่ยให้สีมันฟุ้งๆนิดนึงอ่าปัดไป อ่าเห็นปะสวยอ่าช่วงนี้เราไม่ได้งัดเบ้างัด Blog กันเลยนะคะเราก็จะมางัดเบ้าตากันด้วยดินสอซิวนาเมยลินดาหรืออะไรวะเออซิวนาสีแบบว่าสีน้ำตาลแดงๆนิดนึงนะคะเราจะบอกว่าแดงๆม่วงๆดำๆอะไรประมาณนั้นนะคะคล้ำต้องขาหนีบอะค่ะ <laughs> เรามาเขียนใต้ตากันเพราะว่าเราอะไรอะไรอะมันลืมสัญชาติตัวเองได้เหรอตาเล็กกระติดนิดนิดเดียวนะคะเราเขียนตาล่างให้หนานิดนึงแต่ถ้าใครตาโตก็เขียนบางๆนะคะเราใช้ดินสอสีแบบว่าน้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยเขียนไปเพื่อที่ว่าตาเราจะได้ดูโตดูแบ๊วอ่ะอย่างนี้หนึ่งเส้นใต้ตาก่อนนะคะเพื่อปรับรูปตาให้ดูตาโตนะคะอ่ามาดามแพมคะแล้วถ้าพี่ตาเล็กมากทำยังไงคะอ๋อไปหาหมอค่ะ <laughs> นะคะแล้วงัดตรงเส้นเบ้าตาตรงนี้ตรงกะโหลกนะคะที่มีเส้นอยู่อ่าเขียนไปโค้งๆให้ดูแบบว่าเป็นชั้นตาไปเขียนชั้นตาปลอมค่ะไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะแต่เขียนชั้นตาปลอมค่ะอ่าเขียนไปเยี่ยงนี้ เห็นปะ เออให้เขียนอย่างนี้นะนี่คือการงัดเบ้าตานะคะเพื่อที่ว่าให้ตาดูโตแต่ระหว่างช่วงตาเนี่ยต้องดูด้วยว่าใครแต่ละคนเนี่ยชั้นตามันแตกต่างกันมากแค่ไหนนะคะบางทีแบบว่าโอ๊ยชั้นตาแคบมากเขียนอีกนิดเดียวถึงคิ้วพักก่อนค่ะบางทีอาจจะไม่เหมาะกับวิธีนี้นะคะอ่ะและคราวนี้ทาตาล่ะคะมาดามแพมขาเราต้องใช้แบรนด์เนมไหมเนมไม่เนมไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็น่าจะรู้จักกันนะ โอ ดี บี โอ Lovely ซึ่งมีขายอยู่แต่ในร้าน Eve and Boy เพราะว่าร้านอื่นเขาถามว่าผลิตมาไม่พอเหรออืมเปล่าเหลืออยู่แต่ที่นั่น <laughs> เอ๊ะหรือเปล่าแต่จริงๆเขามีขายที่ร้าน Eve and Boy อันนี้นะคะเราซื้อมาเบอร์ศูนย์หนึ่งเปิดซิงเลยค่ะมันจะเป็นโทนชมพูชมพูม่วงม่วงน้ำตรงน้ำตาลอะไรก็ว่าไปอ่ะดูนะคะสีมันสวยอยู่แต่ที่ชอบที่ซื้อมาเพราะอะไรนี่มีกากเพชรจากวุงวิงวุงวิงงัดเบ้าตาได้อยู่นะคะเราจะมาใช้พู่กันอันเล็กกับสีอะไรดีอะเอาสีแดงม่วงไหมหรือจะเป็นสีน้ำตาลก่อนดีอืมหนักใจจังเลยอะสีมันสวยนะอะใช้สีอันนี้ก่อนละกันสีน้ำตาลค่ะสีโรค่ะ R A W อ่านว่าโรหรือเปล่าราวโรอ่านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเรามาใช้พู่กันอันเล็กนะคะ แตะสีน้ำตาลไปค่ะ แล้วทาทับไปอ่าให้มันมีความฟุ้งนิดนึงกระจายค่ะ อย่างนี้ แล้วพอหลังจากนั้นตาบนก็เช่นกัน นี่เราสังเกตได้เลยนะ นี่ฟุ้งออกมาแล้ว ฟุ้งออกมาคืออะไรคะขี้ฝุ่นค่ะ เป็นฝุ่นค่ะ เขาผสมแป้งค่อนข้างเยอะ อ่าดูนี่นี่นี่มันจะเป็นฝุ่นๆอย่างนี้ ถ้าเครื่องสำอางราคาเบาๆอ่าเป่าไปแล้วมันจะเป็นฝุ่นอ่าทาไปอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะอืมแล้วพอหลังจากนั้นค่ะ ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ค่ะ blend ไปค่ะ เพื่อที่ว่าให้สีมันฟุ้งขึ้นไป ตาเราจะได้ดูโตๆนะคะอ่ะปัดไปอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นนะเออ ตาเริ่มโตแล้วอ่ะปัดไปค่ะ เออ โอเค อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เราใช้พู่กันใหญ่ค่ะ แตะสีชมพูบานเย็นแดงๆไปตัวนี้ แล้วก็ปัดไปบริเวณหางตาค่ะ แล้วก็ปัดให้ฟุ้งฟริงฟรุงฟริงนะคะ blend ให้แน่นๆก็ไว้ค่ะ แล้วก็ปัดปัดปัดไปค่ะ เพราะอะไรคะ เดี๋ยวมันอ่อนอ่าปัดไปอย่างงี้ แต่ถามว่าสีความเกาะเนี่ยมันก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะ นี่ทาไปอย่างนี้แล้วตาล่างด้วยอ่าทาทับไปอย่างงี้อ่าให้มีความฟุ้งของสีชมพูแดงๆนิดนึง อย่างนี้แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ ใช้พู่กันอันเล็กแตะสีม่วงไปค่ะ ม่วงม่วงแดงๆเนี่ยแหละนี่นี่นี่สีนี้ที่อยู่ในถาดเนี่ยแหละอ่ะแตะไปแล้วงัดไปที่หางตาค่ะ ทาทับไปให้แน่นๆค่ะ ให้ดูแบบว่าชั้นตาเนี่ยโอ้โห พ่อเป็นฝรั่งค่ะ แต่จริงๆมาจากไหนนั่งเรือสำเภามาจากแผ่นดินใหญ่ เออ เหมือนกับว่าเราได้ไปหาหมอมาแล้วเห็นปะเออ งัดแล้วดุ้งว่ะ อืม สวยอยู่อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใช้คอนซีลเลอร์ที่มีสีสว่างนะคะ แตะไปกับพู่กันนะคะ สีสว่างหมายถึงอะไรคะ อ๋อ สีสว่างก็คือสีสว่างค่ะ ไม่ใช่ใช่สีดำๆนะคะ ทาให้เป็นสีขาวๆนิดนึง อ่า ทาไปค่ะ สีเนื้อๆที่เปลือกตา งัดบงงัดเบ้าให้เรียบร้อย ตาจะได้ดูโตๆกลมๆนะคะ ทาไปอย่างนี้แล้วใครที่มีปัญหาบอกว่ามาดามแพมคะทาอายแชโดว์แล้วไม่ติดเลยค่ะ ไม่ได้อายแชโดว์มันแย่หรอกค่ะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ trick นะคะ ก็เรียนรู้บ้างอะไรบ้างนะคะ เนี่ยแต่งไปแต่งมาเนี่ยมาดามแพมขาแต่งแล้วไม่เห็นสวยเหมือนมาดามแพมเลยค่ะ อยากสวยเหมือนมาดามแพมใช่ไหมคะ จ้างค่ะ <laughs> จ้างนะคะ จ้างมาดามแพมไปแต่งหน้าให้ค่ะ ก็จบค่ะ แล้วก็จะสวยเหมือนมาดามแพมนะคะ และที่สำคัญค่ะหลายคนบอกว่าโอ๊ยทาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นสวยสักทีเลยนั่นนู่นนี่ก็จะบอกว่าให้จ้างอีกไหมก็ไม่ได้บอกว่าให้จ้างแต่หมายความว่าเราจะบอกว่าคุณขาไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่กำเนิดหรอกค่ะ พยายามหัดต่อไปเราจะได้เก่งเราจะได้สวยนะคะอ่ะและหลังจากนั้นค่ะเราใช้สีชมพูนูดนะคะ ทาทับไปที่เปลือกตาค่ะกดๆไปนะคะ บริเวณหางตาค่ะอ่าอย่างนี้เป็นสีสว่างแล้วพอหลังจากนั้นค่ะ ใช้สีที่สว่างกว่าอีกหนึ่งเบอร์ในนี้อ่ะสีม่วงดีกว่าเก๋ๆอ่ะทาไปค่ะที่หัวตาค่ะอ่าสีมันก็จะติดว้าวติดสดๆค่ะ ติดสัสๆไปเลยค่ะอ่าเห็นนะอ่าเป็นม่วงฉ่ำๆและลายเหล็กเออสีม่วงลายเหล็กนี่เห็นปะอ่ะหวานๆนะคะ แล้วเราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะสองข้าง ร้อนไปตอกกระทะทองแดงเหรอคะคุณ
ไปต่อคิวซื้อต้มเลือดหมูให้เธอนี่แหละ
อู้ตายแล้วสวยจังเลยอ่ะผัวรักรักผัวค่ะ
จ้า
จุ๊บทีได้ปะ
ไม่จุ๊บแล้วรีบมากินข้าวเดี๋ยวนี้ จะได้กินยา
ลายกินแล้ว
กาแฟเย็นๆผัวเดินไปที่ร้อนๆเพื่อซื้อของเย็นๆให้เมียเนี่ย
ก็นี่ไงบอกเลยว่าจะจุ๊บไหมบ่นจังเลยบ่นจังเลยดูดิดูดิผัว
อืม
อืมตายแล้วจุบผัวร้านบุบไปเลย <laughs> แสดงว่าผัวรักมากเอออ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้สีที่เป็นเงาเงาเป็นสีบรอนซ์นะคะสีบรอนซ์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในถาดเนี่ยแหละ Daydream Daydream เออ Daydream ฝันกลางวันค่ะสีฝันกลางวันค่ะอ่ะทาไปตรงกลางตานะคะให้เงาเงานิดนึงแต่งไปค่ะแต่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอ่าทาไปค่ะเออเลิศสวยอ่าหัวตานิดนึงฉ่ำๆตาแดงๆ <laughs> อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ glitter หรือกากเพชรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกมันวิงวิงวาววาวเนี่ยแหละค่ะทาไปที่เปลือกตาค่ะวันนี้เรามาใช้สีเงินอันนี้ของนีคาร่านะคะราคาเบาๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ของโฮลานิดนึงเป็นเกล็ดเม็ดใหญ่มาก glitter หรือกากเพชรไปเลยค่ะขอใช้คำว่ากากเพชรเถอะมันฉ่ำมากจริงๆนะคะอันนี้เป็นสีเงินก่อนนะคะเพราะถ้ายังไงเพราะถ้างั้นตามจะแดงเกินไปนี่นี่นี่เกล็ดใหญ่มากใหญ่กว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเออนี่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 เกล็ดใหญ่ขนาดนี้ค่ะนี่นี่นี่มันต้องอย่างนี้อันนี้ของโฮล่าวันนั้นไปเดินตามหาในร้าน Beauty Cosme นะคะถามมีไหมไม่รู้หายไปไหนนะคะที่แฟชั่นไม่มีแต่อันนี้เราซื้อกันที่เซ็นทรัลอีสต์วิวหรืออะไรนะคุณที่ไปวันนั้นอะ
อืม
เออไม่รู้เซ็นทรัลอีสต์วิวหรือเซ็นทรัลอะไรนั่นแหละที่อยู่ไกลๆนะที่อยู่บางบัวทองอะอะเราทาเป็นอย่างนี้นะคะให้เกล็ดกากๆใหญ่ๆค่ะให้เป็นสีชมพูบิงบิงไปเลยค่ะบิงบิงค่ะอ่าทาไปอย่างนี้ค่ะอ่าอันนี้ยังอยู่แนวหวานเลยครับมาดามแพมหวานค่ะเบาหวานขึ้นตา <laughs> ฉ่ำๆอย่างนี้เลยค่ะอ่าและหลังจากนั้นก็เขียนอายไลเนอร์ฉ่ำๆเลยจ้าฟาดออกมาจ้าหางตาต้องยาวๆนิดนึงเพราะอะไรคะแม่บาร์บี้นี่ตาจิกมากไม่รู้ทำหน้าหมอไหนมานะคะอ่าฟาดมาเชียร์แล้วตอนนี้เนี่ยบาร์บี้รุ่นใหม่ออกมาหน้าแน่นเวอร์ฉีดไขมันทั้งหน้าแน่นเชียแป้นใช่ไม่มีความเรียวแล้วนะคะโบท็อกไม่เห็นผลกับบาร์บี้แล้วนะคะตอนนี้อ่ะเรากรีดอายไลเนอร์แบบว่าหนาๆฉ่ำๆได้เลยค่ะเพราะว่าอะไรคะตาเราจะได้ฉ่ำๆค่ะอ่าถามว่าทำไมมาดามแพมทาตรงกลางตาคะมันจะได้เล่นสีเล่นเงาได้ไงเห็นปะ เออสวย ใครชมมึง <laughs> ชมตัวเองมีความสุขกับการชมตัวเองไปค่ะบางทีเนี่ยเรารอคนอื่นชมเนี่ยบางทีมันอาจจะยากเพราะบางทีคนที่เห็นว่าเราสวยเนี่ยอาจจะไม่รู้จักกับเราและเขาก็ไม่กล้าชมดังนั้นให้กำลังใจตัวเองเสมอค่ะ สวยเนาะอืมเราจะได้รู้สึกมีความสุขกับตัวเองระหว่างวันนะคะพอส่องกระจกปุ๊บว้ายแต่ละไข่สวยมากอืมมีความสุขต่อไปค่ะ อ่ะละค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาปัดมัสคาร่ากันเรื่อยๆนะคะปัดให้แน่นๆนิดหนึ่งเพราะว่าบาร์บี้เนี่ยตาค่อนข้างโตนะคะแต่บาร์บี้เขาไม่ใส่ขนตาปลอมนะคะเขาเขียนเลยค่ะเขียนเป็นเส้นๆติดกับลูกตาไปเลยค่ะ ซึ่งหมายความว่าอะไรคะขนตาของบาร์บี้เป็นน้ำหมึกค่ะอ่ะเราแต้มๆไปค่ะปัดไปขนตาล่างขอฉ่ำๆนิดนึงอ่ะและหลังจากนั้นค่ะเรามาดูนี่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 แบรนด์ชิชิเขาส่งของมาให้ ขนตากล่องใหญ่ไฟกระพริบขอบคุณชิชิมากนะคะขนตา limited edition นะคะเราจะบอกไว้เลยวันนี้เราจะมาติดอันนี้กันค่ะนี่เปิดมา ความปลอมขั้นสุดสวยธรรมชาติทำได้ไหมทำได้แต่ทำไหมไม่ทำดังนั้นวันนี้เราจะมาติดขนตาแบบว่า soft ๆเบาๆธรรมชาติธรรมชาติเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ <laughs> มีความธรรมชาติแค่นิดเดียวพออย่าเยอะเพราะว่าอะไรถ้าธรรมชาติเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดูเป็นตุ๊กตานะคะอ่ะเราติดไปเลยค่ะกับขนตาชิชิฮิฮิปิปิที่ทำจากขนลูกมิ้งแท้นะคะเป็นขนทมอยล้วนค่ะเก็บจากที่ร่วงๆอยู่ตามพื้นแล้วก็มาทอเป็นขนตานะคะอ่ะดู ธรรมชาติไหมธรรมชาติหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> อยากสวยแบบไหนคะอยากสวยแบบมาดามแพมก็ธรรมชาติหนึ่งแล้วค่ะอ่ะอย่ารอช้าค่ะธรรมชาติค่ะอ่าความเป็นธรรมชาติอยู่กับตัวมาดามแพมนะคะธรรมชาติที่สุดตรงไหนคะอ๋อความได้เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะมาดามแพมขาอืม อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ดินสอเขียนคิ้วกันแต่วันนี้เราจะใช้แบบว่าเป็นเมจิกนะคะอันนี้ของน้องฉัดนะซื้อมาร้อยกว่าบาทเรามาเขียนเลยค่ะเขียนให้เส้นคมๆเลยค่ะ เพราะอะไร บาร์บี้อ่ะคิ้วถาวรนะจ๊ะอ่าจะต้องมีคิ้วถาวรจ้ะอ่าเขียนไปหางให้คมไปเลยจ้ะ อ่าแต่งไปก่อนไม่ต้องรออ่อนนะจ๊ะเออ <laughs> เขียนคมๆไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ฝุ่นปัดคิ้วปัดนะคะวันนี้เราใช้แบบเมจิกค่ะน้ำสาดหลุดไหมหลุด <laughs> น้ำร้อนล่ะหลุดไหมหลุดนะคะแต่ที่สำคัญถ้าไม่อยากให้หลุดก็ห่างน้ำเอาไว้โอเคนะคะอืมอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้พู่กันกับคิ้วฝุ่นค่ะปัดไปเลยค่ะปัดไปเลยเพราะตอนนี้ลูกค้าเรามาแล้วนะคะเราก็อย่าลำไยค่ะเขียนเขียนไปให้เสร็จๆแล้วมึงก็รีบปิดคลิปได้แล้วค่ะมาดามแพมขาจบข่าวนะคะอ่ะแต้มๆไปค่ะอ่ะหน้าเราจะได้มีความเป็นธรรมชาติอีกนิดหนึ่งธรรมชาติหนึ่งแล้วนะคะอ่ะปัดไปค่ะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอ่ะแต้มๆไปค่ะอ่ะเฮ้ยใกล้สวยแล้วใกล้สวยแล้วพอมีคิ้วแล้วชีวิตก็ดีขึ้นนะคะมาดามแพมขาขอบอกไว้เลยอ่าใครเป็นคนที่มีคิ้วไม่รู้สึกหรอกโดนด่าว่าแม่ชีตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่าไม่มีคิ้วก็ผิดหรอคะมาดามแพมขาใช่ค่ะกูเนี่ยโดนด่าประจำนะคะว่าทำไมไม่มีคิ้วทำไมไม่มีคิ้วถามแม่กูสิคะ <laughs> ถ้าแม่กูคิ้วดอกดำมาว่าไปอย่างได้กรรมพันธุ์นะนะคะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ลิปสติกกันนะคะแต่วันนี้เราขอเขียนขอบปากกันก่อนนะคะให้อาอิวนิดนึง เพราะแม่บาร์บี้เนี่ยฟิลเลอร์ปากแน่นอยู่นะคะ ขออิ่มขอฉ่ำค่ะ เพราะสีค่อนข้างเป็นสีนูดนะคะ ทาไปก็อาจจะไม่ค่อยเห็นขอบปากเท่าไหร่ อืม ถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็เขียนบอกว่าเนี่ย ดินสอเขียนขอบปาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาผู้ดีหน่อยก็เขียนว่า lip liner <laughs> นะคะ เลือกเอาละกันค่ะ ถ้าซื้อตามข้างทางตามตลาดนัดก็บอกว่าอาซื้อดินสอเขียนขอบปากหน่อยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเคิร์ดเขาเข้าไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์อ๋อมี lip liner ไหมคะ <laughs> อ่ะเรามาใช้ตัวนี้กันเลยค่ะ item หลักของเราในวันนี้นี่เท่าไหร่เนี่ยเก้าร้อยห้าสิบนะคะ ถ้ามีปัญญาซื้อก็ซื้อค่ะ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อก็ไปซื้อสีใกล้เคียงกันมาใช้ค่ะ แต่ถามว่า อ๋อ อุ๊ย ลิปสีสวยจังเลยซื้ออย่างไรคะ อ๋อ ซื้อแม็กบาร์บี้ เออ แต่ถามว่าใช้ไหมอืม <laughs> ทาอะไรค่ะ มันก็ไม่ชมพูจ๋านะ มันดูดีนะ อ่ะ อ๋อ เนื้อสีทาง่ายนะคะอ่ะใช้พู่กันดีกว่า ถ้าทากับปากเนี่ยควรใช้คนเดียวนะคะ แต่ถ้าไปใช้กับลูกค้าเนี่ยต้องแยกต่างหาก เพราะว่าอะไรคะ เดี๋ยวติดน้ำลายมาดามแพมค่ะ อ่าใช้พู่กันค่ะ อืม สีมันจะชัดกว่า สวยไหม เฮ้ย สวยอยู่ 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 อืม เลิศเป็นเฉดสีเดียวกับลิปซากุระที่กูทาวันก่อนเลย <laughs> แค่นั้นชมพูกว่าหน่อยนึง อันนี้เป็นสีกะปิกะปิ อืม สวยแล้วอ่ะ เฮ้ย ดูดี เลิศ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ ทาไฮไลท์นิดนึง บริเวณโหนกแก้มเบาๆ อย่าเยอะ เพราะอะไร เปลือง <laughs> นะคะคางนิดนึง อันนี้ก็ของเคที่ดอนะคะ ราคาไม่เกินสองร้อยบาท แค่นี้พอแล้ว อย่าเยอะ อ่า ทาไปค่ะ อ่า อ่า เก๋ๆ เฮ้ย น่ารักอยู่อ่ะวันนี้ แต่งหน้าสวยจังเลยอะเธอ สวยมาก สวยมากที่สุด อ่าหลังจากนั้นค่ะใช้อะไรคะ แฮชโดค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะ มาดามแพมขาเมื่อไหร่จะส่งคะ เมื่อไหร่มึงจะโอนตังกูยังไม่ถามเลยนะคะ ดังนั้นโอนตังมาก่อนค่ะ ส่งให้แน่นอนนะคะ แต้มไปค่ะ แต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ปิดหน้าผาก ปิดหัวล้าน ปิดหัวเถิงนะคะ แต้มไปเลยค่ะ แต้มไปเลยค่ะ ที่ไหนคะ ที่หนังหัวมึงอะค่ะ อ่า แต้มไปเลยค่ะ หนังหัวนะคะ หนังฮีไม่ต้องไปแต้มมันค่ะ อ่า แต้มไปค่ะ ผมดำๆเก๋ๆอย่างนี้ก็สวยได้นะคะ นี่เห็นปะเป๊ะเวอร์ หนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะ อย่าถามกันมาอีกนะคะ เท่าไหร่คะนะคะ โอเคค่ะ เอาละค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคเก๋ๆบาร์บี้บาร์บี้กันอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูก็ได้นะคะ เพราะมาดามแพมสวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะ และถ้าใครอยากได้ลิปสติกของ แม็ก ตัวนี้กับบาร์บี้เนี่ย ไปตามหากันดูแล้วกันนะคะ ที่ร้าน Eve and Boy ค่ะ จัดไปค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ ก็สวยดีนะ หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆก็แล้วแต่นี่ชิชิก็มีขนตาไฮโซไฮโซตามกันไปดูนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จุ๊บๆ